สวัสดีครับคลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปนั่งรถเมล์ในราคาที่ถูกที่สุดไปจนถึงแพงที่สุดนะครับผม และนี่คือรถร้อนที่เราจะรีวิวคันแรกวันนี้นะครับเราจะลองขึ้นคันนี้เลยนะครับผม จะเป็นด้านหลังนะครับไม่ควันนะครับผมเดี๋ยวต้องรีบขึ้นก่อนนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นรถเมล์ร้อนนะทุกคนที่นั่งก็จะเป็นเบาะแบบนี้นะครับผมนี่เบาะของเขานะครับผมนี่ก็จะเป็นกระจกนะครับผมสามารถเปิดขึ้นลงได้นะใครบอกว่าแบบนั่งรถเมล์ร้อนราคาถูกแล้วแบบเวลาฝนสาดอะไรเงี้ยโดนแดดโดนฝนอะไรเงี้ยไม่โดนนะทุกคนนะสามารถปิดได้เหมือนรถไฟชั้น 3 เลยนะก็จะเป็นบริเวณภายบนรถนะทุกคนบริเวณภายบนรถไม่มีพัดลมนะฮะอันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นตัวอะไรนะครับผมนี่ก็กรณีแบบลงอะไรระหว่างทางนะครับผมสามารถกดได้นะโอ้โหมีกล้อง CCTV ด้วยอ่ะโอ้โหใครว่ารถเมล์ราคาถูกแบบนี้จะไม่มีกล้องไม่มีความปลอดภัยนะครับผมมีนะฮะเห็นไหมฮะโอ้โหทุกคนมีจอบอกป้ายรถเมล์ที่จะจอดในป้ายถัดไปด้วยนะครับผมเห็นไหมฮะโอ้โห ทันสมัยไปไหนพี่โทษทีครับ ไปมีนบุรีโอ้โหอนุสาวรีย์ไปมีนบุรี อ๋อนั่งกินลมอะไรอย่างงี้
นั่งรถแอร์เวียนหัว
นี่ก็จะเป็นหนึ่งข้อดีของรถคลาสสิกแบบนี้นะทุกคนกรณีนั่งไกลๆอะไรเงี้ยสบายๆใช่ไหมพี่
มีฝุ่นก็ไม่ไหวหายใจไม่ออก
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ไว้เป็น choice ในการเดินทางนะทุกคนตอนนี้รถเมย์ก็ออกแล้วนะครับกระเป๋ารถเมย์ก็ทยอยเก็บเงินจากผู้โดยสารนะทุกคนผู้โดยสารไม่เยอะนะใครเคยนั่งแบบช่วงผู้โดยสารแบบเต็มรถ feel เป็นยังไงบ้างก็สามารถคอมเมนต์มาได้ด้านบนมีราวจับถึง3ราวเลยนะ8 บาทตลอดสายนะครับผม นี่ครับให้แบงค์ร้อยไปนะครับผมนี่เป็นกระเป๋ารถเมย์นะครับผม นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นตั๋วรถเมล์นะทุกคนราคา8 บาทจริงๆด้วยไปดูบรรยากาศครับตอนรถเมล์กำลังวิ่งนะทุกคนโอ้ตอนนี้ผมรู้สึกว่าแบบลมกระแทกเข้ามาในจุดที่เรานั่งอยู่ค่อนข้างชิลเลยทุกคนคือดีอ่ะดูวิวบรรยากาศไปดูวิวข้างทางไปอะไรเงี้ยนี่ครับดูวิวกรุงเทพไปนะครับผมเย็นนะครับไม่เวียนหัวนะครับดูความเร็วของรถเมล์วิ่งประมาณนี้นะครับทุกคนก็ถือว่าซิ่งเลยทีเดียวนะครับผมนี่ครับรถเมล์ลอดใต้ท้องถนนนะครับผมพี่ชายคนนี้กำลังจะลงแล้วนะครับตอนนี้ทุกคนจะลงนะผมก็มายืนตรงนี้นะครับยืนรอ standby ตอนนี้ยืนนะพยายามจับราวนะเห็นไหมมันก็จะมีราวจับแบบนี้นะเฮ้ยตรงนี้มีเสียงประกาศด้วยทุกคนโอ้ไม่ธรรมดานะทุกคนรถเมล์8 บาทนี่รถเมล์ก็จอดแล้วทุกคนเห็นไหมประตูเปิดอัตโนมัตินะครับผมโอ้โหตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับโอ้โหทุกคนดู โอ้โหควันดำเมี่ยมเลยจังหวะที่รถออกตัวนะครับผมเราก็นั่งรถร้อนไปแล้วทุกคนตอนนี้เราจะหารถแอร์เย็นๆนั่งนะครับผมเนี่ยป้ายรถเมล์ของกรุงเทพนะทุกคนหลังๆนี่คือป้ายเริ่มมีความทันสมัยแล้วก็ไฮเทคขึ้นนะทุกคนนี่ฮะเห็นไหมมีชาร์จแบตอะไรอย่างงี้ด้วยนะพี่ชาร์จเข้าไหมครับ สาย USB อะไรเงี้ยมาชาร์จได้นะทันสมัยไฮเทคเห็นมีกล้องอะไรเงี้ย ตรงนี้ก็จะเป็นจอมาแล้วมาแล้วครับเดี๋ยวเราจะโบกคันนี้แหละ ประตูเปิดอัตโนมัติปุ๊บคนลงมาปุ๊บแล้วเราก็ขึ้นไปนะครับผมโอ้บรรยากาศภายในรถเมล์จากการขึ้นมาจะสังเกตได้ว่ารถคันนี้ก็แอร์เย็นเจี๊ยบกลิ่นแอร์เขาก็ยังไงเดีย ตอนนี้ก็รอกระเป๋ารถเมล์มาเก็บเงินนะเท่าไหร่ครับ เริ่มต้น12จนไปถึงเท่าไหร่ครับ12ถึง14 บาทตลอดสายเลยไกลแค่ไหนก็14 บาทหมายถึงว่าสุดสายอ่ะ อ๋อ อันนี้รถเมล์12ถึง14เมื่อกี้8 บาทใช่ไหมเพิ่มเงินมาอีกหน่อยนะฮะทุกคนก็จะได้นั่งบรรยากาศประมาณนี้โอ้แอร์แบบมีหลายรูมากเลยคุณพี่คนนี้ก็เตรียมตัวลงแล้วนะครับผมให้ดู step การลงรถเมล์ครับ มายืนรอ standby แบบนี้ประตูก็เปิดอัตโนมัติเขาก็ลงไปนะครับผม
Oh, come on.
จะสังเกตนะรถเมล์เนี่ยเวลาใครจะลงป้ายถัดไปเขาจะมายืนรออันนี้ก็จะเป็นผู้โดยสารนะครับผมมีหลายเพศหลายวัยมานั่งกันได้นะครับผมอันนี้ก็จะมีผ้าม่านอะไรเงี้ยทุกคนสามารถแบบบังแดดได้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเบาะเขานะวัสดุเขาดีอ่ะเห็นไหม แข็งแรงทนทานนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นพื้นนี่น่าจะเป็นเหล็กอ่ะนี่ครับรูดผ้าม่านแบบนี้ออกมาชมวิวข้างทางได้นะครับผมด้านบนนี้ก็แอร์เป่าหัวเย็นๆเลยนะครับเย็นเจี๊ยบนะครับผมรถเมล์ก็วิ่งประมาณนี้นะครับอันนี้วิ่งอยู่ในเมืองนะทุกคนเป็นถังขยะนะครับผมใช่ไหมถังขยะใช่ไหมครับ เนี่ยทิ้งได้นะรถเมล์เขาสะอาดนะทุกคนเห็นไหมราคา 12 บาทนะทุกคนโอ้โหประมาณนี้นะครับดูบรรยากาศมันรถดิจะสังเกตได้ว่ารถเมล์ในยุคนี้เกือบทุกรุ่นนะทุกคนจะมีกล้อง CCTV หมดเลยนะครับผมค่อนข้างที่ safety ความปลอดภัยมีถังดับเพลิงด้วยนะทุกคนเห็นไหมกรณีฉุกเฉินจะอัปเกรดขึ้นมาหน่อยนะครับในราคา 12 บาทผู้โดยสารก็ทยอยลงแล้วนะครับเราก็จะลงกับพวกพี่ๆเขานะครับผมให้ชมบรรยากาศอีกทีครับป้ายเหมือนแบบปิดการใช้งานเนี่ยมีลำโพงด้านบนมีลำโพงนะครับผมอันนี้ก็เป็นพัสดุเพดานเขาครับก็ถือว่าหรูหราในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับผมรถเมล์12 บาทนะครับผมเคลื่อนออกจากป้ายรถเมล์แล้วนะครับไปแล้วนะครับ อย่าดูควันนะครับ โอ้โหไม่ควันดำเหมือน8 บาทก่อนหน้านี้นะครับ เดี๋ยวลองคันนี้ดูบ้างครับ อันนี้เป็นรถเมล์แอร์ส้มนะทุกคนให้ผู้โดยสารด้านในลงมาก่อนนะครับผมแล้วเราก็ขึ้นไปโอ้โหด้านในคือแบบสีสันสวยงามสีสดราคาเท่าไหร่พี่
3 บาท
ให้ดูรถเมล์ราคา 13 บาทนะทุกคนเป็นตั๋วรถเมล์ก็คล้ายๆกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นผ้าม่านของเขาทุกคนสีส้มสมสีรถจริงๆเลยนะครับผมกระจกของเขาโอ้โหดูมัวๆหน่อยอ่ะจะไม่ใสไม่ค่อยใสอ่ะทุกคนเวลามองชมวิวทิวทัศน์ด้านนอกก็ประมาณนี้ทุกคนมันไม่ชัดอ่ะอันนี้ก็จะเป็นแอร์นะครับผม ด้านบนนี่คือแบบช่องอะไรสักอย่าง อันนี้แบบ น่าจะเป็นนี้เหมือนเป็นปล่องลมอ่ะทุกคน เนี่ยเป็นพัดลมนะครับผมมีทั้งแอร์มีทั้งพัดลมนะด้านหลังมีถังดับเพลิงเล็กๆนะครับผมเมารถ <coughs> ผมเป็นคนเมารถพี่ เป็นคนเมารถแบบนี้อยู่แล้ว โอ้ยจะอ้วกจริงๆไม่เกี่ยวกับรถผมเป็นคนที่เมารถอยู่แล้วนะครับผมคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะทุกคนรถเมล์แอร์ส้มนะครับผมด้านในของเขาค่อนข้างที่สะอาดแล้วก็แอร์เย็นนะครับคันนี้มาพอดีเลยครับผมเดี๋ยวเราจะลองนั่งคันนี้ดูบ้างครับรถไฟฟ้ารุ่นใหม่นะทุกคนน่าจะใหม่ที่สุดหรือเปล่าฮะเดี๋ยวรอประตูอ๋อประตูเปิดด้านนี้นะครับผม นี่ครับเป็นรถเมล์ไฟฟ้าพอขึ้นมาก็จะมีพนักงานต้อนรับแบบนี้นะครับผมราคาเท่าไหร่ครับสตาร์ทเท่าไหร่ครับ
15 บาทแล้วก็20 บาทตลอดสาย
รถเมล์ไฟฟ้ามีแพงกว่านี้ไหม
มีค่ะตามระยะเส้นทางที่เขาไป
อ๋อแต่ว่าอันนี้เป็นรุ่นใหม่ที่สุดแล้วใช่ไหม
ค่ะรุ่นใหม่ค่ะ ด้วยนะคะ เดี๋ยวล้มนะคะ
นี่ครับพนักงานแบบดูแลแบบใกล้ชิดแบบนี้เลยนะครับผมถือว่าค่อนข้างที่จะประทับใจแรกนะครับผมตั้งแต่ขึ้นมานะด้านบนก็มีไฟแสงสว่างแบบนี้ทุกคนดูดิกล้อง CCTV เหมือนกันนะครับมีเกือบทุกรุ่นเลยครับรถเมล์อันนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนรถไฟฟ้านะทุกคนสามารถมาจับราวอะไรอย่างนี้ได้นี่ตัวสแกนอะไรนะครับ
สแกนอัปเดตบัตรค่ะ
อ๋ออัปเดตบัตรนะโอ้ที่นั่งคือใหม่นะทุกคนตรงนี้เหมือนแบบเด้งๆอ่ะน่าจะ
อัปเดตบัตร
support แรงกระแทกได้นะมีราวจับแบบนี้นะทุกคนที่นั่งด้านหลัง1 2 3 4 5โอ้นั่งได้หลายที่นั่งอ่ะทุกคน วิ่งนิ่มนะทุกคนด้านหน้ามีเวลานาฬิกาบอกมองเห็นชัดเจนนะทุกคน นิ่มจริงๆทุกคนดูดิจะมีพนักงานคอย support ดูผู้สูงอายุอะไรเงี้ยเวลาขึ้นลงทุกคนก็ถือว่าห่วงใย take care ดีนะครับผู้โดยสารรู้สึกว่าจะเป็นคนไทยล้วนเลยนะผมยังไม่เจอต่างชาตินั่งรถเมล์นะด้านบนนี้เหมือนเป็นรูเป็นรูระบายอะไรสักอย่างนะครับโอ้โหพนักงานกดปุ่มตรงนี้นะทุกคนเห็นไหมปกติเราจะกดเองนะแต่ว่าเขากดให้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราต้อง
ขอบคุณค่ะ
ลงป้ายนี้พี่สวัสดีครับขอบคุณมากครับ